สวัสดีครับผมเหี่ยว Paisarn Technic มันก็จะมารีวิวจอแอนดรอยด์กับรถ Honda นะครับ Jazz GK ครับปี 2021 เลยนะครับวันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็นจอแอนดรอยด์ขนาด 10 นิ้วนะครับแบรนด์ของ Alpha Acoustic ครับหน้ากากชิ้นนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งชิ้นเลยครับไฟตำแหน่งไฟฉุกเฉินอยู่ตำแหน่งเดิมเป๊ะเลยครับลูกค้าใส่กล้องมองถอยหลังด้วยนะครับตัวนี้ ชัดแจ๋วเลยนะครับโอ้โหปิ๊งเลยนะครับชัดมากๆครับ รุ่นนี้ครับมีช่องเล่น USB ให้เล่นนะครับถึง 2 ช่องเล่นนะครับไว้ในลิ้นชักตรงนี้นะครับนะครับรวมถึงครับสามารถที่จะเล่นแอปต่างๆได้ครับโดยการนะครับแชร์เน็ตผ่านนะครับ แชร์เน็ตผ่านมือถือครับมันจะมี Play Store อยู่นะครับตัวนี้ครับเพื่อจะดูแอป YouTube ได้เลยนะครับตัวนี้ มาครับภาพสวยมากครับภาพสวยมากเลยครับชัดมากๆเลยครับแล้วก็รวมถึงนะครับกับการที่เราจะดูครับดิจิตอลทีวีได้เช่นกันนะครับ ช่องทีวีนี่เราโหลดไว้ให้เยอะเลยนะครับเต็มเต็มเต็มตาเลยครับจะดูช่องไหนครับมีให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เยอะมากๆเลยครับ3 5 7 9 11ไทยรัฐทีวีอมรินทร์ทีวีมีครบเลยนะครับโอ้โหเพียบเลยนะครับ วิทยุนะครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมตัววิทยุครับสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมครับแล้วก็โหลดเป็น FM ออนไลน์ก็ได้นะครับรวมถึงครับ USB ที่จะดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับตรงนั้นทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็ Google Map หรือแผนที่มีเช่นกันนะครับ EQ ปรับเสียงอีก10ระดับนะครับตรงนี้ มาแล้วนะครับแล้วก็สามารถแบ่ง2หน้าจอแทบโดยการแตะปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับตำแหน่งที่3ครับแล้วเราก็ กดนะครับเลือกเอาครับว่าเราจะเล่นอะไรนะครับตรงนี้นะครับFM ก็ได้แล้ว FM กับแผนที่ก็ได้นะครับ FM กับแผนที่ก็ได้ครับอยู่ที่เราจะเลือกเล่นนะครับตรงนี้ครับถ้าเราไม่ชอบครับเราก็ปัดกลับไปได้เลยนะครับปึ๊บนะครับแล้วก็จะกลับกันไปเป็น FM เหมือนเดิมหรือจะเป็น YouTube ก็ได้อยู่ที่เราเป็นคนเลือกเล่นนะครับท่านที่ใช้รถ Honda Jazz GK ครับปี 2021 อยู่อยากจะเปลี่ยนเป็นจอดอตู้ครับสามารถทักทายมาคุยกันอยู่ได้ทุกวันครับที่ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีผมยินดีต้อนรับนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ